สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าเราทุกคนน่าจะเคยเจอกับความรู้สึกนี้นะคะ คืออยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวหรือว่าทักษะอะไรสักอย่าง แต่พอทำไปทำมากลับรู้สึกเหมือน เอ๊ะทำไมเรายังย่ำอยู่กับที่
ใช่ครับ หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนหลงทางไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือกับดักทางความคิดที่อาจจะขวางเราอยู่
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากแนวคิดการทำงานที่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะคะ ชื่อว่า PDCA
ครับ แต่เราจะไม่ได้มาท่องจำกันแล้วนะว่าแต่ละตัวย่อมาจากอะไร แต่จะมาเจาะลึกในมุมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ซึ่งเป็นจุดที่เอ่อเรียกว่าเป็นจุดตายเลยก็ได้ ที่ทำให้การพัฒนาไม่เกิดขึ้นจริง
น่าสนใจมากค่ะ คือเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสว่าทำไมวิธีการที่ดูมันจะเป็นเรื่องธรรมดามากๆ อย่างการทำไปปรับไปเนี่ย ถึงอาจจะเป็นศัตรูตัวร้ายที่สุดของการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็ได้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ P plan หรือว่าการวางแผน
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยกลับเป็นขั้นตอนที่คนส่วนใหญ่เอ่อมักจะใช้เวลาน้อยที่สุด เพราะใจร้อนอยากจะลงมือทำแล้ว
อ๋อ เหมือนมีความคิดว่า เดี๋ยวค่อยไปคิดระหว่างทางก็ได้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่แหล่งข้อมูลของเราชี้ชัดเลยนะว่า นี่คือความผิดพลาดก้าวแรกเลย คือการวางแผนที่ดีมันไม่ใช่แค่การเขียน to do list ว่าจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วมันคืออะไรล่ะคะ
มันคือการสร้างสมมุติฐานที่ชัดเจนขึ้นมาครับ
สมมุติฐาน
คำนี้สำคัญมากครับ แผนที่ดีต้องตอบคำถามให้ได้ว่า เราเชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ เราจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น มันต้องมีตรรกะของเหตุและผลอยู่ในแผนด้วย ไม่ใช่แค่รายการที่ต้องทำลอย
อืม พอจะเห็นภาพค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราเร่งรีบข้ามขั้นตอนนี้ไป
ๆ ครับ เราก็อยากเห็นผลลัพธ์เร็วๆ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ แต่การลงทุนเวลาในการวางแผนให้คม เหมือนการลับขวานให้คมก่อนไปตัดไม้นั่นแหละครับ
อาจจะช้าตอนแรก
ใช่ครับ แต่สุดท้ายแล้วงานจะเสร็จเร็วกว่าและดีกว่ามาก
ว่าว่าแผนที่ไว้ดี ก็คือแผนที่ไม่มีตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจน หรือไม่มีสมมติฐานรองรับว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนั้น พอเป็นแบบนี้เวลาลงมือทำไปแล้ว มันก็เลยวัดผลอะไรไม่ได้เลยสินะคะ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะนำเราไปสู่กับดักที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งอยู่ในขั้นตอนต่อไป Do หรือการลงมือทำ
เอาละค่ะ ตรงนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย แหล่งข้อมูลของเราบอกว่า ตอนที่เราลงมือทำหรือ do เนี่ย เราต้องมีวินัยในการทำตามแผนเป๊ะๆ
ใช่ครับ
ห้ามปรับเปลี่ยนระหว่างทางเด็ดขาด ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ครั้งแรกก็สงสัยทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แต่มันไม่ขัดกับแนวคิดเรื่องความ agile หรือการปรับตัวอย่างรวดเร็วเหรอคะ
อืม
ในโลกธุรกิจทุกวันนี้ทุกคนบอกว่าเราต้องพร้อมปรับเปลี่ยนตลอดเวลาใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่หลายคนสับสนกันมากจริง ๆ คือความแตกต่างที่สำคัญมันอยู่ที่เจตนาของการลงมือทำครับ
เจตนา
ใช่ครับ ในวงจร PDCA เนี่ยขั้นตอน do ไม่ใช่การทำงานให้เสร็จ
อ๋อ
แต่มันคือการทดลองเพื่อเก็บข้อมูลครับ
ตามสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ในขั้นตอน plan
ถูกต้องครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบที่ต้องทำตามขั้นตอนการทดลองทุกอย่างเป๊ะๆ
ใช่
เพื่อดูว่าผลที่ออกมามันจะตรงกับที่คาดการไว้หรือเปล่า ถ้ามัวแต่ไปเปลี่ยนส่วนผสมกลางคัน
การทดลองนั้นก็เจ๊งไปเลย
ภาพนั้นเลยค่ะ
ครับ ถ้าเราปรับแผนไปเรื่อย ๆ ระหว่างทาง พอผลลัพธ์สุดท้ายออกมา เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าผลนั้นมันมาจากไหน
มันมาจากแผนตั้งต้นที่ดี หรือมาจากการด้นสดที่บังเอิญได้ผล
ใช่ครับ หรืออาจจะแย่กว่านั้นคือ เราไม่รู้เลยว่าอะไรกันแน่ที่มัน work หรือไม่ work
มันทำให้การเรียนรู้ของเราบิดเบือนไปหมดเลย
ส่วนแนวคิด Agile ที่ถามเมื่อกี้นะครับ จริง ๆ มันเน้นการทำงานเป็นรอบสั้น ๆ หรือ sprint
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละรอบนั้นก็ยังคงมีวินัยในการทำตามแผนที่ตกลงกันไว้ก่อนเริ่มรอบอยู่ดี พอจบรอบแล้วค่อยมาประเมินผลแล้วก็ปรับแผนสำหรับรอบต่อไป
อ๋อ มันก็คือวงจร PDCA ที่ถูกย่อให้สั้นลงนั่นเอง
ถูกต้องครับ ไม่ใช่การปรับเปลี่ยนตามใจชอบรายวัน
เข้าใจแล้วค่ะ คือหัวใจของมันคือการสร้างสภาวะควบคุม
ใช่
เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มามันบริสุทธิ์พอที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อได้จริง
ซึ่งก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ สาม C Check หรือการตรวจสอบ
ๆ ใช่ครับ และขั้นตอนเช็คนี่ก็มีกับดักทางจิตวิทยาซ่อนอยู่เหมือนกันนะ
เหรอครับ
พอเราได้ผลลัพธ์มาแล้ว ไม่ว่าดีหรือไม่ดี สิ่งที่เราต้องตรวจสอบไม่ใช่แค่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลว
แต่ต้องถามให้ลึกลงไป
ครับ
ว่าทำไมผลลัพธ์ถึงเป็นแบบนั้น
แล้วกับดักที่ว่ามันคืออะไรคะ
มันคือ confirmation bias ครับ หรืออคติที่เข้าข้างตัวเอง
อ๋อ
คือถ้าผลลัพธ์ออกมาดี เรามักจะรีบสรุปทันทีเลยว่าแผนของเรามันยอดเยี่ยมมาก
แต่เราอาจจะมองข้ามไปว่ามันอาจจะมีปัจจัยภายนอกหรือความโชคดีเข้ามาช่วยก็ได้
ถูกต้องครับ ในทางกลับกัน ถ้าผลลัพธ์ออกมาแย่ เราก็มักจะโทษปัจจัยภายนอกก่อน
แทนที่จะยอมรับว่าสมมติฐานในแผนของเราอาจจะผิดตั้งแต่แรก
ใช่เลย
แล้วเราจะตรวจสอบอย่างเป็นกลางได้ยังไงคะ ในเมื่อเราก็เป็นคนวางแผนเอง ลงทุนลงแรงกับมันไปแล้วด้วย
นี่คือจุดที่ต้องอาศัยวินัยสูงมากครับ แหล่งข้อมูลแนะนำว่าเราควรมองข้อมูลที่เกิดขึ้นตามจริงให้มากที่สุด คือต้องแยกข้อเท็จจริง หรือ fact ออกจากความคิดเห็นหรือ opinion ของเราให้ได้
ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น แทนที่จะบอกว่าแคมเปญนี้ไม่ work เลย ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นนะ
ค่ะ
เราควรจะดูข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงว่ายอดคลิกต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์การใช้ตัวเลขและข้อมูลเชิงปริมาณเข้ามาช่วย จะทำให้การตรวจสอบของเราเป็นกลางมากขึ้นเยอะเลย
อ๋อ มันเหมือนกับการเป็นนักสืบที่ต้องตามหาหลักฐาน
ครับ
ไม่ใช่เป็นทนายที่คอยแก้ต่างให้แผนของตัวเองสินะคะ
ภาพนั้นเลยครับ
คือต้องหาให้เจอว่าอะไรที่ทำแล้วได้ผลดีจริง ๆ เพื่อจะได้ทำซ้ำหรือขยายผล
และ
และ
อะไรที่ทำแล้วไม่ work เพื่อจะได้แก้ไข ไม่ใช่แค่หาเหตุผลมาปกป้องสิ่งที่ทำไปแล้ว ถูกต้องที่สุดครับ การตรวจสอบที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมานี่แหละ คือหัวใจที่ทำให้เราได้บทเรียนที่มีค่าที่สุด เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้าย A Act หรือการลงมือปรับปรุงแก้ไข
ขั้นตอน Act นี่คือการนำบทเรียนจากขั้นตอนเช็คมาใช้งานจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่มันลึกซึ้งกว่าแค่การแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ
ยังไงคะ
คำว่า act ในที่นี้คือการ update the system หรือการปรับปรุงกระบวนการทั้งหมดของเรา เพื่อให้การวางแผนในรอบต่อไป ซึ่งก็คือการกลับไปที่ P อีกครั้ง มันดีขึ้นกว่าเดิม
ขยายความคำว่า update the system หน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เหมือนกับการเห็นพื้นเปียกแล้วเอาผ้าไปเช็ด
ค่ะ
แต่การ act ที่ถูกต้องคือการเดินไปหาว่าท่อตรงไหนมันรั่ว แล้วซ่อมที่ต้นตอ
อ๋อ
สมมุติว่าผลการเช็คของเราพบว่า แผนการตลาดที่เราทำไปไม่ work เพราะเราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายผิด การ act แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือ เปลี่ยนรูปโฆษณาใหม่
แต่การ act แบบ update the system โจทย์ข้อเดิมให้ถูก
ครับ
แต่คือการทำให้ตัวเองฉลาดขึ้น เพื่อที่จะได้แก้โจทย์ที่ยากขึ้นในอนาคตได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้วงจรนี้หมุนแล้วสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นขั้นบันไดสินะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือสิ่งที่สร้างการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือที่ในวงการธุรกิจอย่างโตโยต้าเรียกว่าไคเซน
ไคเซนที่โด่งดังมาก
ครับ พวกเขาใช้หลักการคล้ายๆ PDCA นี่แหละ ในการปรับปรุงกระบวนการทำงานทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาเลย
ๆ ตั้งแต่การผลิตในโรงงานไปจนถึงการทำงานในออฟฟิศเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทำให้เกิดการพัฒนาเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอ จนกลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมได้ มันคือพลังของการสร้างวงจรการเรียนรู้ให้กับตัวเอง
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ ว่า PDCA ไม่ใช่แค่เครื่องมือการทำงานที่ดูน่าเบื่อ
อืม
แต่มันเป็นกรอบความคิดสากลสำหรับการพัฒนาอะไรก็ได้จริงๆ
แน่นอนครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ การฝึกเล่นดนตรี หรือแม้แต่การปรับปรุงความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
ใช่เลย ลองนึกภาพการลดน้ำหนักดูสิครับ
ค่ะ
P plan คือการวางแผนการกินและการออกกำลังกาย โดยมีสมมุติฐานว่า ถ้ากินแบบนี้ ออกกำลังกายแบบนี้ น้ำหนักน่าจะลดลงสัปดาห์ละครึ่งกิโล
D do ก็คือ
คือการทำตามแผนนั้นเป๊ะๆเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ไม่มีการโกง
แล้ว C check ก็คือขึ้นชั่งน้ำหนัก
ครับ ดูผลลัพธ์ตามจริง และ A act ก็คือการนำผลที่ได้มาปรับแผนสำหรับสัปดาห์ต่อไป
เช่น โอเค วิธีนี้ได้ผลดี แต่รู้สึกเหนื่อยไปหน่อย สัปดาห์หน้าขอลด cardio ลงนิดนึง แต่เพิ่ม weight training แทน
ถูกต้องครับ
มันเปลี่ยนเรื่องที่ดูเหมือนต้องอาศัยแค่พลังใจ ให้กลายเป็น
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ใช่เลยค่ะ ที่เราจัดการและเรียนรู้จากมันได้
ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานแบบสเปะสปะ อาศัยโชคหรืออารมณ์ มาเป็นการเรียนรู้และพัฒนาอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นวิธีที่ยั่งยืนและคาดเดาผลได้มากกว่าเยอะเลย
สรุปวันนี้เราได้เจาะลึกเข้าไปในหัวใจของวงจร P D C A นะคะ Plan Do Check Act แต่ข้อคิดที่สำคัญที่สุดที่ซ่อนอยู่ และเป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไป
อืม
ก็คือการขาดวินัยในขั้นตอน do หรือการลงมือทำ
ครับ
การที่เราอดทนทำตามแผนที่วางไว้ให้จบกระบวนการก่อน คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลที่แท้จริงมาเช็คได้อย่างแม่นยำ
และนำไปสู่การ act หรือปรับปรุงที่ตรงจุดจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดเลยนะครับ จากทำไปปรับไปที่อาจจะทำให้เราหลงทางและสับสน ไปสู่ทำเพื่อเรียนรู้แล้วนำไปปรับปรุง
ซึ่งมีทิศทางที่ชัดเจน และสร้างการเติบโตได้จริง
มันอาจจะรู้สึกช้าและน่าอึดอัดในช่วงแรกนะ ที่ต้องฝืนใจไม่ให้ปรับเปลี่ยนอะไรกลางคัน
แต่ผลตอบแทนในระยะยาวก็คือการพัฒนาที่ก้าวกระโดดและเป็นระบบ
ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันดูนะครับ มีปัญหาเรื้อรังอะไรในชีวิตหรือการทำงานของเราบ้างไหมครับ ที่เราพยายามแก้ไขมันมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราลองนำปัญหานั้นมาเข้าวงจรนี้อย่างจริงจัง วางแผนให้ดี แล้วสัญญากับตัวเองว่าจะลงมือทำตามแผนนั้นเป๊ะๆสักหนึ่งเดือน โดยไม่วอกแวกเลย เพื่อทดลองสมมติฐานของเราอย่างเดียว คิดว่าบทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้หลังจบหนึ่งเดือนนั้น จะแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงขนาดไหน